สวัสดีค่ะติดตามที่นี่ลูกทุ่งแฟนหมอลำระเบียบวาทศิลป์เมืองเพชรบูรณ์แห่จองที่นั่งตั้งแต่เช้าส่องป้ายจองมีแต่ข้อความพีคๆจนกลายเป็นไวรัล จากการที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนมะขามหวานและเกษตรกรทั่วไปของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อนำมะขามหวานและผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรงรวมทั้งมีสินค้า 1 ผลิตภัณฑ์ 1 ตำบลและกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งก็ได้มีการจัดหานักร้องและวงดนตรีมีชื่อเสียงจัดมาแสดงสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้มาเที่ยวชมงานได้ชมฟรีตลอดการจัดงานโดยเฉพาะคืนวันที่ 31 มกราคมได้มีการจ้างวงหมอลำชื่อดังระเบียบวาทศิลป์มาเปิดการแสดงให้ชมฟรีณลานหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งกระแสความชื่นชมในวงหมอลำดังกล่าวหลังทราบข่าวจะมีการเปิดการแสดงให้ชมฟรีมี FC ทุกเพศทุกวัยต่างนำเสื่อนำศาสตร์มาปูจับจองที่นั่งเพื่อให้ได้สัมผัสและชมอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ยังไม่ตั้งวงบางรายมาจองตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วก็มีการเขียนข้อความต่างๆไว้บนเสื่อจนกลายเป็นไวรัลว่าใครเขียนข้อความได้เด็ดมากกว่ากันอย่างเช่นแม่ออกวัดมหาธาตุจองให้อีแม่แม่เฒ่าแล้วอย่าทำร้ายคนเฒ่าเด้อห้ามย้ายเด้อผอ.กองช่างอบต.ตะเบาะโสดหล่อรวยจองให้เมียเมียประหลัดและศาสตร์คนอ้วนอย่าย้ายเด้อเดินยากแฟนคลับคนหนึ่งเปิดเผยว่าตัวเองทำงานอยู่ใกล้ๆกับศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแฟนคลับมานานแล้วหากระเบียบวาทศิลป์มาเปิดการแสดงในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะเดินทางมาชมทุกครั้งและเมื่อรู้ว่าระเบียบวาทศิลป์จะเดินทางมาแสดงให้ชมฟรีในงานมะขามหวานก็ได้เคลียร์และดิวงานกับเพื่อนโดยการวางแผนลาหยุดเนื่องจากจะชวนเพื่อนมาดูหมอลำที่ชื่นชอบและคาดว่าน่าจะดูจนสว่างคาตาตอนเช้าวันต่อมาจะได้ลางานพักผ่อนและต้องนำเสื่อหรือว่าสาดมาปูจองไว้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยทีเดียวเพื่อจะได้ดูศิลปินที่ชื่นชอบอย่างใกล้ชิด